I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Nissan March นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น Diamond แอล อี ดี นะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าเอกลักษณ์ประจำตัวรุ่นรถเขามีอะไรมั่งเด่นๆเนาะคิ้วคิ้วตรงนี้นะครับ ด้านหน้ากระจังนะ เป็นตัว U เนาะสิ่งสำคัญคือนี่ครับ ตัวไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเพชรนะครับ จะสวยกว่าลูกค้ามาติดเพิ่มจากร้านข้างนอกนะครับ จะติดตอนเวลากลางวันเนาะนี่สวยมาก แล้วก็เป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโครงสร้างตัวรถเป็นยังไง เรามาตรวจสอบสภาพตัวรถพร้อมๆกัน เริ่มจากตรงนี้นะ ซีลกาวขอบประตูเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะ รอยร่องปั๊มต่างๆนะครับ รอยสปอตนะครับ สติ๊กเกอร์แบบนี้ ซีลกาวแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่แผงประตูนะครับ ยังสวยอยู่นะ รถคันนี้เลขไมล์น้อยเนอะ แล้วก็มาดูที่น็อตนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตแก้มหน้านะครับ มาดูน็อตประตูนะครับ อยู่อยู่มุมนี้นะ ด้านใน มันจะมืดนิดนึงนะมันจะแบบมองยากครับสีดำเนาะ ผมพยายามแพนกล้องให้นะ รอยอาร์คนะครับ อยู่ครบนะสวยเดิม คือถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยเห็นว่าจุดอาร์คแบบนี้มีแล้วเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้ความชำนาญในการเข้าใจในการดูเนาะเดี๋ยวผมแกะให้ดูมุมนี้นะครับ แกะยากมากโอเค ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแกะยากนิดนึงนะแต่ผมก็รับประกันนะครับว่าตรงนี้จุดนี้ก็คืออยู่ครบสวยเดิมเหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนของประตูหลังนะ นี่ก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะ ที่เติมลมเนาะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของประตูหน้าขวาเดี๋ยวเราไปดูประตูหลังขวากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประตูหลังขวากันนะอ่ะเริ่มก่อนเลยนะครับ ซีลกาวขอบประตูนะครับ สวยแบบนี้นะสีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านๆหน่อยเนอะไม่เงาเหมือนภายนอกนะ นี้นะครับ พลาสติกตรงนี้อยู่นะ รอยอาร์คนะครับ อันนี้เป็นตัวระบายน้ำของเขาเนอะรู เรามาดูที่แผงประตูนะ แผงประตูสวยนะครับ มันจะมืดนิดนึงนะแต่ก็ พอเห็นอยู่เนาะก็คือประตูไม่มีถอดนะครับ สิ่งสำคัญเรามาดูวงกบประตูด้านใน รอยอาร์คนะครับจุดเชื่อมต่างๆ สวยนะครับ สิ่งสำคัญคือ Nissan March เนี่ย ประตูด้านหลังเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์มาร์คตรงขอบประตูอย่างนี้นะครับ คันนี้ยังอยู่ครบนะครับก็คือรถถ้าเกิดทำสีตรงนี้หรืออะไรไปเนี่ยเขาจะแกะทิ้งเนาะตรงนี้เป็นลายน้ำนะ เดี๋ยวเราไปดูประตูบานอื่นกันต่อนะเรามาดูในส่วนของประตูหลังด้านซ้ายกันนะครับ เริ่มจากเรามาดูซีลกาวขอบประตูกันนะครับ ซีลกาวขอบประตูสีภายในนะครับจะเป็นแบบนี้นะด้านๆนิดนึงเนาะ พลาสติกแบบนี้อยู่เหมือนกันสองฝั่งนะครับนี่รอยอาร์คนะครับ สวยอยู่ครบนะเดี๋ยวเรามาดูแผงประตูกัน แผงประตูยังสวยอยู่นะแล้วก็มาดูน็อตด้านในนะครับมันจะมืดนิดนึงนะคุณลูกค้าแต่ผมบอกเลยว่าน็อตไม่มีถอดนะครับประตูเนี่ยเดิมสวยนะครับ แล้วก็มาดู ตรงนี้นะจะเป็น วงกบประตูด้านในรอยอาร์คนะครับอยู่สวยเดิมครบนะครับมาดูมุมนี้มั่ง อยู่เดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูมุมนี้ แบบนี้นะครับ ก็คือวงกบประตูด้านในเนี่ยรอยอาร์คนะครับจุดเชื่อมต่างๆเนี่ยสวยเดิมนะครับ สุดท้ายเรามาดูตรงนี้ก่อนนะก่อนไปประตูด้านหน้านะครับเนี่ยพลาสติกแบบนี้นะครับที่ผมพูดเนาะมีเหมือนกันสองฝั่งนะครับแล้วก็พายน้ำด้านล่างนะครับชายน้ำก็ยังสวยอยู่แบบนี้ เรามาดูในส่วนของประตูหน้านะ หน้าซ้ายเนาะ ซีลกาวขอบประตู นี่นะสีแบบนี้เนาะ ลองปั๊มพลาสติกแบบนี้นี่แบบนี้ลองปั๊มนะ รอยซีลขอบประตูนะสวยอยู่นะ แผงประตูนะครับ แผงประตูเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูน็อตนะมืดเหมือนกันมืดเหมือนกันอันนี้น็อตนะ ก็จะมืดแบบนี้ ก็คือประตูหน้าซ้ายก็ยังสวยเดิมนะครับทั้งรอยอาร์คซีลกาวนะครับประตูเดิมเนาะมาดูด้านนี้กันนะวงกบประตูด้านใน อาจจะมืดนิดนึงนะคุณลูกค้าก็เดี๋ยวผมจะพูดกำกับให้นะครับว่าผมดูแล้วเป็นยังไงเนาะรับประกันยังไง ตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับสวยแบบนี้นะสวยเดิมสีซอกประตู อ่าสวยเดิมนะครับแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นบานพับนะครับแล้วก็น็อตเนาะไม่มีถอดนะครับประตูหลังซ้ายเนาะ นี่นะ ในส่วนของประตูสี่บานเนี่ยผมรับประกันนะครับสวยเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของวงกบประตูก็เหมือนกันนะครับผมรับประกันนะครับสวยเดิมนะครับ ในส่วนของประตูก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นกันต่อ จุดต่อมาเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับ ฝาท้ายก่อนอื่นเรามาดูกันเลยนะน็อตขยับไหมน็อตไม่ขยับนะครับรถคันนี้เลขไมล์น้อยนะร่องต่างๆสวยนะครับ สวยนะ ตรงนี้นะครับด้านขวาด้านซ้ายนะ จะมีรอยพับเก็บของตะเข็บนะครับรอยจุดอาร์คต่างๆจุดเชื่อมนะครับสีข้างในจะเป็นแบบนี้นะด้านๆนิดนึง แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายก็ยังสวยอยู่นะนี่ดูครับรอยจุดอาร์คนะครับเป็นอาร์คอยู่ครบเนาะ ซีลนะ ซีลกาวฝาท้ายนะครับดูด้านนี้ก่อนเนาะ เดินสวยนะครับ รอยอาร์คนะครับนี่ดูตรงนี้นะสวยอยู่เลย สิ่งสำคัญ เราต้องมาดูใน ที่เก็บยางอะไหล่นะเปิดมา นี่ ลองปรับที่เก็บยางอะไหล่ ยังสวยอยู่เลยนี่แบบนี้นะ คือจะมีซีลกาวอยู่ด้วยแต่ ค่อนข้างมืดนะครับมองไม่ค่อยเห็นเนาะอาจจะเห็นลางๆนะแต่ผมก็รับประกันนะครับก็คือท้ายเนี่ยเดิมนะครับไม่มีการชนไม่มีการเคาะนะครับ สวยเดิม ในส่วนของท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับมุมซ้ายมุมขวาและที่เก็บยางอะไหล่เนี่ยผมรับประกันนะครับว่ารถเนี่ยสวยเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี่เป็นไฟ แอล อี ดี เม็ดๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อนะ ล้อเนี่ยเป็นล้อขอบสิบสี่ standard ของรุ่นนี้จะเป็นล้อขอบสิบสี่ ก็จะให้มาแบบนี้ รถคันนี้เลขไมล์น้อยคุณลูกค้าลองดูยางนะว่าจริงไหม ดูยางนะครับ ไมล์หมื่นเจ็ดยางต้องประมาณนี้ นี่เหลือเยอะแบบนี้เลย ผมให้ดูนะครับเนี่ย สัปดาห์สามเก้าสามเก้าปียี่สิบ ยางเหลือเต็มเลยนะครับ รถคันนี้แล้วเป็นแบบนี้ทุกเส้นนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ล้อหน้าซ้ายนะ ดูนะครับ เหลือเยอะแบบนี้เลย สัปดาห์สามเก้าปียี่สิบนะ มาดูล้อหน้าขวากันนะครับ รถไม่ไม่สวยนะเนี่ยไม่น้อยเนี่ยดูยางครับ สัปดาห์นะครับเนี่ย สัปดาห์อ๋อรถสัปดาห์ที่สามสิบหกปียี่สิบเหมือนทุกเส้นพอดีเลขหกเลขหกกับเลขเก้ามันกลับหัวผมอะผมดูผิดอ่ะโอเค นี่ครับด้านหลังนะหลังขวา นี่สามหกปียี่สิบนะแปลว่าฝั่งนู้นก็สามหกเมื่อกี้มันกลับหัวผม ยางแบบนี้นะ สวยแบบนี้เลย ประมาณนี้ โอเคในส่วนของล้อนะถ้าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องโปรโมชั่นกัน สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Nissan March เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เนี่ยสามสูบนะครับก็คือ จะประหยัดน้ำมันเนาะอีโคคาร์เนี่ยจะมีทั้งสี่สูบแล้วก็สามสูบนะครับ Nissan March จะเป็นสามสูบนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบนะครับแก้มฝั่งนี้นะ น็อตไม่มีถอดนะครับสีภายในจะด้านๆแบบนี้นะครับ และด้านขวานะครับ คานชิ้นหน้าไอตัวดำๆแบบนี้เนี่ยคือเป็นจาระบีนะครับเขาป้ายมาเนาะตั้งแต่ศูนย์เนี่ยพอลูกค้าใช้ไปก็จะมีฝุ่นมาเกาะนะ คานชิ้นหน้านะครับสีแบบนี้รูกลมๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์ของเดิมของเขา จะเป็นแบบนี้ เนาะ คานชิ้นหน้าส่วน ด้านซ้ายนะครับนี่ นะครับ ไม่มีถอดนะครับสีเดิมไม่มีทำนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็มาดูน็อตฝากระโปรงกันนะนี่น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ดูกลมๆแบบนี้ซีลนะครับเดินเรียบสวยนะครับเป็นของเขาเอง ประมาณนี้ กลมๆนะครับ ฝากระโปรง Nissan March เนี่ยสีเขาจะไม่พ่นเต็มบานนะครับ รอยอาร์คแบบนี้นะสติ๊กเกอร์ดูกลมๆแบบนี้ซีลกาว ต่าง จุดต่างๆนะลองดูนะผมพยายามชี้ด้วยแล้วก็พูดด้วยนะ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีถอดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็คานชิ้นหน้านะครับผมรับประกันนะครับว่ารถเนี่ยสวยเดิมนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะผมมีเอกสารรับประกันนะครับทั้งทั้งตัวรถโครงสร้างเลยนะแล้วก็จุดอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขถังนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ Nissan March เดี๋ยวมาดูสุดท้ายนะเนี่ยไฟที่ผมเคยพูดไว้ว่ามันสวยขนาดไหน สวยนะเป็นแบบเป็นเพชรอ่ะ นี่ เป็นเพชรเนาะ ประมาณนี้ครับในส่วนของ Nissan March
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be